ห้าพันบาท
ห้าพันเลยเหรอ อ้าวงี้ คนที่ไปทำให้ผมทำไงอ่ะ เขาเอาเอาเล่มไปหมดเลย เพราะผมเหมารถจากฝั่งนู้นนี่ครับของคนลาวอ่ะ ไม่แล้วพวกผมจะเข้ามาได้ยังไงอ่ะถ้าไม่ปั๊มเข้ามา
เอ้า
เออ
จะเดินเข้าไปได้ไงก็ในเมื่อ เขาก็ต้องตรวจอ่ะ
เออ
เขาตรวจตลอดเลย เขาตรวจตลอดเลยนะ
แล้วผมก็เสียค่าให้คนลาวเป็นคนทำให้ด้วย อะไรนะครับ อ่าฮะ
กลายเป็นเรื่องฮือฮาในโลกออนไลน์เมื่อมีการเตือนภัยสำหรับนักท่องเที่ยวไทยที่กำลังจะเดินทางข้ามแดนไปเที่ยวที่ประเทศลาว เพราะอาจจะเจอกับเหตุการณ์รีดไถเงินที่กระทำเป็นกระบวนการร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐ เพราะผู้เสียหายนะครับได้บอกว่าโดนเรียกเก็บเงินค่าปรับ ห้าพัน บาท หลังถูกแจ้งข้อหาลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายโดยเรื่องราวมีอยู่ว่าหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวไทยผู้เสียหายขึ้นรถตู้จากสนามบินอุดรพาไปส่งที่หน้าวินรถคนลาวรถตู้ลาวพาผู้เสียหายข้ามด่าน โดยเสนอตัวว่าทำเอกสารให้ทั้งหมด และผู้เสียหายสามารถผ่านด่านได้ตามปกติไม่มีปัญหา เมื่อเข้าสู่ประเทศลาวระบุจุดแวะสองที่ก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย แต่พอไปจริงเวลากลับล่าช้า เพราะผู้เสียหายต้องไปขึ้นรถไฟต่อ แต่รถตู้บอกว่าอย่างไรก็ทัน พอขากลับด่านตรวจบอกว่านักท่องเที่ยวไทยหนีเข้าเมือง เพราะไม่มีตาปั๊มเข้าลาว ได้แจ้งข้อหาหนักเพื่อให้กลัว ผู้เสียหายได้ถามถึงความชัดเจน สุดท้ายบอกว่าเสียค่าปรับ ห้าพัน บาท คุยกันไปคุยกันมาเจ้าหน้าที่ด่านเริ่มตอบคำถามไม่ถูก และคนเริ่มเยอะเริ่มมายืนมอง เจ้าหน้าที่ลาวยื่นข้อเสนอว่า สองพันห้าร้อย บาทจบไหม ผู้เสียหายได้ถามหาใบเสร็จ ใบจ่ายค่าปรับ ตม.ก็ตอบไม่ได้จึงให้ผู้เสียหายเข้าไปคุยในห้องด้านในที่มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายพูดจาดี เจ้าหน้าที่ผู้ชายเช็คข้อมูล เล่ารายละเอียด พร้อมกับบอกว่าไม่น่าทำกันแบบนี้ รถของคุณเข้าไปหากินในประเทศไทย แล้วทำเป็นขบวนการแบบนี้ เพื่อให้เราเสียค่าปรับหรอ เจ้าหน้าที่ผู้ชายตอบอะไรไม่ได้สักอย่าง บอกแค่ว่าปกติมีค่าปรับ สี่พัน บาท ผู้เสียหายจึงถามว่าสรุปกี่พัน ผู้หญิงบอกว่า ห้าพัน ผู้ชายบอกว่า สี่พัน สรุปกี่พันกันแน่ เริ่มตอบไม่ตรงคำถาม สุดท้ายผู้เสียหายยอมรับว่าทำผิดกฎหมาย เพราะเข้าเมืองโดยไม่มีการประทับตาจากตม.เลยยอมจ่ายเสียค่าปรับเป็นเงิน เจ็ดแสน กีบ จากนั้นผู้ชายทำท่าทีเขียนเอกสารอนุมัติผ่าน แต่ก็ไม่ยื่นเอกสารเหล่านั้นให้ เก็บแต่เงินไป แล้วก็ทำตาประทับให้จบสิ้นกระบวนการ ผู้เสียหายได้ทิ้งท้ายนะครับว่าน่าจะทำเป็นขบวนการตั้งแต่รถตู้สนามบินพาไปส่งหน้าวินรถคนลาวคนขับรถลาวเสนอทำเอกสารให้จะได้เร็วแต่กลับกลายเป็นไม่สแตมป์ให้เพื่อให้เสียค่าปรับตอนขาออกการเรียกเก็บเงินเรียกตั้งแต่คนตรวจบัตรพอไม่ได้ก็ให้ไปคุยกับคนที่ใหญ่กว่าใครจะไปลาวต้องระวังเรื่องที่เรามองข้ามด้วยนะครับจากข่าวนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ทำให้มีทั้งชาวเน็ตไทยและก็ชาวเน็ตลาวนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับบางคนบอกว่ากรณีแบบนี้ได้เห็นมาหลายครั้งแล้วก็ให้ระวังตัวด้วยซึ่งแอดได้รวบรวมความคิดเห็นของทั้งไทยและลาวมาฝากคอมเมนต์แรกนะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าเคยเจอแบบนี้ที่ตม.สนามบินหลวงพระบางตม.จงใจไม่ปั๊มตราวีซ่าขาเข้าให้เราเปิดหน้าพาสปอร์ตเช็คดูแล้วแจ้งกับตม.จากนั้นเจ้าหน้าที่ค่อยปั๊มขาเข้าให้ทำทรงคือแหงว่าลืมปั๊มเป็นตะสังคือหยังนี่ ความคิดเห็นคนถัดมาครับเป็นชาวลาวเขาบอกว่าเรามาไทยก็เสียเป็นพาสปอร์ตท่องเที่ยวเสียขาเข้าไทยสองร้อยบาทขาออกฝั่งไทยก็สองร้อยบาทไม่อย่างนั้นตม.จะไม่ลงตราให้ ความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวไทยนะครับเขาบอกว่ากระแสลาวมาแรงช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครอยากไปลาวไปแล้วก็เจอประสบการณ์แบบนี้บอกต่อกันมาแล้วหลายคน <coughs> ชาวไทยคนถัดมานะครับเป็นนักท่องเที่ยวได้เข้ามาตอบกลับว่าคนลาวดีๆยังมีอยู่เยอะแต่ส่วนน้อยก็จะทำเสีย คนต่อมาได้เสริมว่าหนูเป็นคนลาวชอบคุณจากใจที่คิดแบบนี้ที่ไม่คิดว่าลาวจะไม่ดีทั้งหมด แล้วคนต่อมานะครับได้เสริมว่าประชาชนดีครับแต่รัฐบาลเหี้ยครับเรื่องปกติหาแต่เงินครับผม ความคิดเห็นชาวไทยคนถัดมานะครับเขาบอกว่าไปกัมพูชาก็เสียไกด์บอกเป็นธรรมเนียมฝั่งนู้นเข้าฝั่งไทยก็เสียรายหัวเหมือนกันชาวไทยคนถัดมาบอกว่าเราคนหนองคายไปครั้งเดียวยังไม่อยากไปอีกเลย ชาวไทยคนถัดมาครับได้แสดงความคิดเห็นว่าบ้านพี่เมืองน้องเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอกผมไปกับแฟนชาวต่างชาติและเพื่อนฝรั่งรวมถึงรถครอบครัวโดนไถ่ตั้งแต่เหยียบแผ่นดินเลย จากนั้นชาวไทยคนถัดมานะครับเขาบอกว่าสาวลาวคือ number one ครับนอกนั้นเฉยๆจากความคิดเห็นนี้คนไทยคนถัดมาได้ตอบว่าผมให้สาวแก้ว number one ละกัน ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวไทยเหมือนกันเขาบอกว่าเมื่อ แปดเก้า ปีก่อนเพื่อนของเราก็โดนเรื่องมีอยู่ว่าเพื่อนเหมารถตู้ไปเที่ยวที่ประเทศลาวเที่ยวมาหลายวันยังไม่อยากกลับเลยไปถามตม.ว่าถ้าจะเที่ยวต่อต้องทำใบอะไรเพิ่มตม.บอกว่าไม่ต้องไปเที่ยวได้เลยหลังจากนั้นหนึ่งวันเพื่อนจะกลับไทยตม.มันดักเลยแล้วเรียกเงินคนละหมื่นหลังจากนั้นเพื่อนไม่ไปเหยียบแผ่นดินลาวอีกเลยเราก็ชวนไปเที่ยววังเวียงเพื่อนบอกให้เราไปหามันที่ขอนแก่นดีกว่าสวยกว่าลาวอีกพวกตม.ลาวมันจ้องคนไทยนานแล้วมันไม่ได้เกรงกลัวคนไทยแต่ประชาชนลาวบางส่วนก็ดีนะ ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวไทยบอกว่าเคยเจอตม.ชายแดนกัมพูชาเรียกเฉพาะคนไทยค่าสแตมป์หัวละร้อยขาไปเรายอมจ่ายให้แต่ขากลับจะเรียกอีกเราไม่ยอมจ่ายรอสักห้านาทีเห็นว่าคงไม่ได้เลยโยนพาสปอร์ตให้เราเลยจากความคิดเห็นนี้นะครับชาวไทยคนถัดมาได้เสริมว่าจริงครับมันโยนให้มืออีกข้างมันเล่นโทรศัพท์ไปด้วยส่วนคนถัดมาได้เสริมว่าผมเคยทำใบเหลืองหายตม.จะเก็บผม หนึ่งพัน ผมบอกไม่มีทำทีมึนตาใสใส่สุดท้ายเหลือหนึ่งร้อยผมเอาแบงค์ห้าร้อยจ่ายมองหน้าผมไม่หยุดเลย ความคิดเห็นถัดมาเป็นชาวเน็ตลาวเขาบอกว่าเป็นหมดเกือบทุกด่านนะไม่ใช่แค่ประเทศลาวถ้าไม่เช็คให้ดีข้อสังเกตเวลาก่อนออกจากด่านต้องตรวจดูเล่มทุกเล่ม หนึ่ง ไม่เสียเวลาวนกลับมาสแตมป์ สอง คือไม่เสียตังค์และเสียความรู้สึกประสบการณ์ตรงขาเข้าและออกหลายด่านและบ่อยมากโดนมาเยอะเหมือนกัน ชาวลาวคนต่อมาได้บอกว่าผมมองเป็นกลางลาวและไทยมีระเบียบเหมือนกันถ้าไม่สแตมป์พาสปอร์ตที่ไทยก็ปรับเหมือนกันคิดเป็นวันไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทต่อวันหรืออาจจะสูงกว่านั้นทางที่ดีเจ้าของพาสปอร์ตต้องตรวจเช็คทุกครั้งที่เดินทางเข้าออกเจ้าหน้าที่ทำตามกฎระเบียบเช่นกันกับเจ้าหน้าที่ตม.ไทยไม่งั้นคนที่ลักลอบเข้าประเทศจะสามารถนำไปแอบอ้างได้ จากความคิดเห็นนี้นะครับมีชาวไทยเข้ามาตอบกลับว่าขอเพิ่มเติมหน่อยที่ว่าไทยปรับวันละห้าร้อยนั้นไม่ใช่เพราะว่าลืมสแตมป์พาสปอร์ตแต่เป็นการปรับเพราะว่าอยู่เกินจำนวนวันที่ฟรีวีซ่าจะตั้งใจลืมปั๊มให้หรือทำการเป็นขบวนการก็ช่างเถอะเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะหลักๆกับคนไทยสุดท้ายมันก็เป็นผลกระทบกับความเชื่อมั่นสำหรับคนที่จะข้ามไปเที่ยว จากนั้นชาวไทยคนถัดมาได้เข้ามาเสริมว่าสรุปโยนให้เป็นความผิดนักท่องเที่ยวซะงั้นงั้นไม่ต้องมีหรอกเจ้าหน้าที่วางสแตมป์ไว้เลยให้นักท่องเที่ยวสแตมป์เองคนไทยโดนกันเยอะแยะมองไม่ออกหรอว่ามันคือความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ที่จะไม่สแตมป์เพื่อเรียกเก็บเงินภายหลังยอมรับความผิดแล้วรีบแก้ไขซะก่อนจะไม่มีนักท่องเที่ยวไปลาว ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวไทยเขาบอกว่าจริงๆผมชื่นชมและชื่นชอบวัฒนธรรมของประเทศลาวมากๆอย่างเช่นทำบุญวันออกพรรษาที่หลวงพระบางเป็นประเทศที่น่าเที่ยวประเทศหนึ่งถ้าแก้ไขเรื่องตม.ได้ข่าวเกี่ยวกับการคิดค่าใช้จ่ายเกินจริงตำรวจเรียกเงินซึ่งข่าวอันนี้ทางรัฐมนตรีการท่องเที่ยวที่สปป.ลาวกำลังจัดการและขอความร่วมมือตามหน้าข่าวและขอให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีคนไทยเราส่วนมากใจดีและมีน้ำใจและเราไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างสิ่งที่ต้องแก้ไขในไทยก็ยังมีอยู่มากเราอยากให้ประเทศเราก้าวไปข้างหน้าเราพยายามกันอยู่มากๆตัวอย่างที่ดีๆเราก็พยายามทำกันตักเตือนกันผมหวังว่าทางสปป.ลาวจะมองเราอย่างเป็นมิตรถึงจะเถียงไปก็ต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุอยู่ดีคนรุ่นใหม่ต้องเขียนหนังสือร้องเรียนหรือใช้มาตรการทางสังคมเพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเพื่อประเทศที่คุณรัก ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวลาวเขาบอกว่าคนลาวเองก็โดนไม่รู้ว่าเขาลืมหรือตั้งใจเราเลยต้องตรวจตาปล้ำทุกครั้งที่ข้ามอย่างน้อยก็เซฟตัวเองได้ ชาวลาวคนถัดมาครับเขาบอกว่าของดีเมืองลาวแต่ตม.ฝั่งไทยก็ใช่ย่อยยิ่งสนามบินสุวรรณภูมิพอดูพาสปอร์ตเราว่าเป็นคนลาวก็คือพูดจาสุนัขไม่กินมากชาวลาวคนถัดมาบอกว่าตม.ฝั่งไทยลาวก็ไม่น้อยหน้าจากคอมเมนต์นี้นะครับชาวลาวคนถัดมาได้เข้ามาตอบเพิ่มเติมว่าตม.ไทยปฏิบัติตามกฎไม่เห็นแก่เงินหรอกจากนั้นเจ้าของเมนต์ได้ตอบว่าเคยเจอมาแล้วตม.บางคนที่หนองคายชาวลาวคนถัดมาครับถ้าเป็นความจริงเปิดเผยหน้าเลยว่าเป็นตำรวจลาวคนไหนหรือว่าใส่ร้ายตำรวจลาว ชาวลาวคนถัดมาครับอย่าว่าแต่ฝั่งเราฝั่งไทยก็มีเหมือนกันผมเคยเจอมาแล้ว คนถัดมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้รถตู้ก็ต้องรับผิดชอบครั้งหน้าจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกชาวลาวคนถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่าจ้องแต่จะเอาเงินทำไมไม่พิมพ์ระเบียบใส่ป้ายขนาดใหญ่ให้นักท่องเที่ยวอ่านแค่นี้ประเทศลาวทำไม่ได้ ความคิดเห็นชาวลาวคนถัดมาครับปัญหาซ้ำซากแก้ไขไม่ได้สักทีเขาคงมาแค่ครั้งเดียวรู้ๆกันอยู่ว่าเศรษฐกิจลาวเป็นอย่างไรแทนที่จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศมันโคตรน่าเบื่อ <coughs> ชาวลาวคนถัดมาบอกว่ามันเป็นวัฒนธรรมไปแล้วก็รู้อยู่อีกเหตุผลหนึ่งคือไม่ควรให้เจ้าหน้าที่ใช้โทรศัพท์ถ้าทำถูกกฎหมายจะกลัวทำไมชาวลาวคนถัดมาเจ้าหน้าที่พลาดเองที่ไม่ปั๊มสแตมป์เข้าเมืองเพื่อหวังจะเก็บค่าปรับตลกสิ้นดีและทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตไทยแล้วก็ชาวเน็ตลาวนะครับหากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ